หายใจเข้าลึกๆหายใจออก ปล่อยลมหายใจอยู่ที่ปลายจมูก ทีนี้ขอพี่มือซ้ายชูขึ้นมา เป็นพี่กระต่าย พี่มือขวาเป็นพี่ก้อนหิน เดี๋ยวเราจะทำสลับมือกัน ก้อนหินกับกระต่าย อ่ะ สลับ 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 ทีนี้เราจะนับเพิ่มทีละสอง จากศูนย์ถึงยี่สิบ สอง สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยอดเยี่ยมขอบคุณ วันนี้ครูมีสองอย่างมาให้ผู้ปกครองสังเกต อ่ะ เห็นอะไรคะ คนที่จะตอบคุณครูขอพี่มือที่แข็งแรงยกมือก่อนตอบนะคะ อ่ะ เห็นอะไรคะ อันนี้นะเริ่มตอบได้เลย
ดินสอยางลบ
อ่ะทีละคนนะคะอ่ะ
ดินสอ
ดินสอกับยางลบขอบคุณค่ะ
ดินสอยางลบ
อืม
ดินสอยางลบ
ยางลบ
ดินสอกับยางลบ
อ่ะ คนเห็นดิน
ดินสอยางลบ
ทุกคนเห็นดินสอกับยางลบ แล้วมีลักษณะอย่างไร มีลักษณะเป็นอย่างไร
สี่เหลี่ยม
อ่า สี่เหลี่ยม
วงรี
วงรี มีใครเห็นต่างจากเพื่อนไหมคะ บางคนเห็นเป็นสี่เหลี่ยม บางคนเห็นเป็นวงรี อ่ะ เป็นดินสอเห็นยางลบแล้ว มีความรู้สึกยังไง
ด้านหนึ่งเขียนด้านหนึ่งลบ
อ่า ด้านหนึ่งเขียน ด้านหนึ่งลบ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ถ้าเปรียบดินสอเนี่ย เป็นสิ่งที่เราอยากเติมเต็มในชีวิตของลูกของเรา ดินสอเปรียบกับสิ่งที่เราอยากเติมให้กับลูกของเรา เราอยากเติมในเรื่องอะไร
การเพิ่ม เพิ่มสิ่งเรียนรู้
อ่า อยากเติมสิ่งเรียนรู้ ขอบคุณค่ะ ความรู้
ให้ลูกเขียนได้
ให้ลูกเขียนได้
ความรู้ความสามารถ
ความรู้ความสามารถ
รู้การเขียน สมดินสอก็เหมือนเวลาที่เราจะเขียน เปรียบเสมือนลูกของเรา ถ้ายางลบนั้นเปรียบเสมือนถ้าลูกเราเขียนหนังสือเราก็ลบมา
อ่า คน เติมเรื่องกล้าแสดงออก
เวลาความเข้าใจและความอบอุ่น
ความเข้าใจและความอบอุ่นขอบคุณค่ะหนูตอบได้แล้ว
Nak pergi masuk mana masuk tu lepas tu dia pandai belajar juga. Boleh kalau kata
เข้ากับเพื่อนแล้วก็เขียน ความรู้ ความสามารถ ความรู้อ่ะเพราะอะไรถึงอยากเติมความรู้ความสามารถการกล้าแสดงออกเพราะอะไรเราถึงอยากเติมสิ่งนั้นเข้าไป
เพราะว่าเราเราอยู่ที่บ้านเราสอน tak ada ikut
เพราะว่าเราอยู่ที่บ้านเราสอน เออ ไม่ยังไม่พอ อ่ะคนอื่นมีใครคิดต่างจากเพื่อนไหม ทำไมเราถึงอยากเติมสิ่งนั้นให้กับลูก เออคุยกันเนาะสปามดาวอยากให้ลูกเรา อ่ะ
รู้สึกอย่างไรกับโรงเรียนนี้คะ
รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึก รู้สึกว่า มีความภาคภูมิใจที่เด็กๆที่เขาเรียนที่นี่ดูแบบสดใสร่าเริงมีความสุขมากขึ้น แล้วก็เห็นเด็กที่กลับไปที่บ้านดู เห็นมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน
ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าลูกๆทุกคนสี่คนส่งที่นี่หมดเลยค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ
รู้สึกดีค่ะ ทางโรงเรียนก็ออกให้หมด คือว่าค่าใช้จ่ายอะไรไม่ต้องออก แล้วก็เด็กก็อยู่ตรงนี้ก็คือว่า คุณครูก็ดี อ่าเด็กปรับตัวก็โอเค เรื่องการเรียนการสอนก็คือว่าดีมากๆเลย คุณครูสอนมา แล้วก็เด็กกลับไปที่บ้าน บอกได้ว่าอะไรบ้างที่ครูสอน
รู้สึกอย่างไรรู้สึกว่าโรงเรียนนี้มี มาตรการที่ดี แล้วก็บุคลากรก็ดีค่ะ
รู้สึกอย่างไรค่ะ ดี ทางโรงเรียนให้คำแนะนำที่ดีแก่เด็ก แล้วก็เด็กจากที่ไม่เคยพูดก็มีความกล้าแสดงออก จากเรียนโรงเรียนนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีมากดีมากค่ะ สิ่งแวดล้อมสวย ครูและผอใจดีกันทุกคนค่ะ
โรงเรียนสวยค่ะ แล้วก็ คุณครูผอใจดีค่ะ
รู้สึกดีค่ะ โรงเรียนสะอาด น่าอยู่
เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวลูก
เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในหลายๆด้าน ก็คือเห็นสดใสขึ้น ร่าเริงขึ้น แล้วก็กล้าที่จะแสดงออก แล้วก็กล้าที่จะเข้าสู่สังคมของเด็ก
มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเอ่อเอ่อเอ่อเป็นคนที่เอ่อมีตรงต่อเวลา แล้วก็ทำอะไรแล้วรับผิดชอบ เก่งขึ้น พูดว่าเก่งขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าแสดงออกด้วยค่ะ
เยอะแยะเลยค่ะ ทั้งการกระทำก็คือว่าโอเค ระเบียบวินัยก็คือโอเค ทิ้งขยะอะไรทิ้งเป็นที่ค่ะ ครูสอนมาอย่างดีมากๆเลยค่ะโรงเรียนบ้านคาโต
ค่ะ
ลูกมีความสามารถที่พูดภาษาไทยได้ชัด มีความกล้าแสดงออก
คือพัฒนาการดีมากค่ะ ช่วยแม่ แบบเวลาตื่นนอนแบบนี้ช่วยแม่พับ พับที่นอนแล้วก็กวาดบ้านนะคะ แล้วก็พูดภาษาไทยเก่งขึ้นค่ะ สามารถเขียนได้ด้วยค่ะ
มีความกล้าแสดงออก เรียนจากที่ไม่เคยพูดภาษาไทยก็ได้พูดภาษาไทยเพิ่มขึ้น จากที่ไม่เคยกล้าแสดงออกก็แม่ถามอะไรก็ได้ตอบตอบได้
พัฒนาขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
จากร้อยก็ประมาณแปดสิบ
อ่า
รู้สึกว่านักเรียนฉลาดขึ้นค่ะ
อยากจะช่วยอะไรโรงเรียนคะ
อยากจะช่วยอะไร ก็คงต้องช่วยในทุกๆด้านที่สามารถช่วยได้ ที่คุณครูต้องการความช่วยเหลือเราก็พยายาม support ให้เต็มที่ค่ะ
อยากช่วยเหรอคะ
ค่ะ
อยากช่วยก็คือว่าอยากช่วยถ้าทางโรงเรียนมีทุนหรือว่าอะไรนี่อยากเงินไม่พอหรือว่ายังไงบอกผู้ปกครองได้ก็คือว่าอยากสมทบในการเรียนการสอนของลูกๆมากค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนเช้าก็อาจจะมาช่วยกวาดขยะบ้างในบางเวลา
อ๋อโอเค
เก็บขยะ เก็บใบไม้ทำความสะอาดโรงเรียนห้องน้ำ
ช่วยเรื่องการมาเรียนให้มาทุกวันแล้วก็อย่างเด็กผู้ชายแบบนี้ช่วยรักษาทรงผมให้อยู่ในกฎของโรงเรียนค่ะ ก็รักษาสิ่งแวดล้อมโรงเรียน
อยากช่วยกวาดขยะโรงเรียนตอนเช้าๆค่ะ
อยากช่วยอะไรโรงเรียนก็คือ ก็คือถ้ามีอะไรที่โรงเรียนให้เราช่วย มีงานอะไรเราก็เต็มใจช่วยค่ะ ไม่รู้ว่าจะคือพูดไม่ได้ว่าจะช่วยอะไรก็คือ คือโรงเรียนทำอะไรก็คือให้พ่อแม่ช่วยอะไรก็
พร้อม support
พร้อม support ช่วยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ